ในคลิปนี้ช่องวังหลวงมีข่าววงในมาเล่าสู่กันฟังค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังสำนักสหปฏิบัติ ซึ่งเปิดสอนปฏิบัติสมาธิกรรมฐานภาวนา สาขาอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรี ยืนยันข่าวการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังสำนักสหปฏิบัติ สาขาอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ โดยยังไม่แน่ชัดว่า อนุญาตให้มีการเฝ้ารับเสด็จของประชาชนหรือไม่ สำหรับสำนักสหปฏิบัติแห่งนี้ มีความเป็นมาก็คือ เมื่อประมาณปลายปีพ.ศ. 2525 อาจารย์ธวัชคณิตกุล ได้จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมขึ้น โดยใช้ชื่อสำนักว่าเทพากรรมฐาน จนเมื่อประมาณปี 2528 เมื่อท่านอาจารย์ธวัชเริ่มมีความเข้าใจในพระพุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้น จึงได้พิจารณาเห็นควรเปลี่ยนชื่อสำนักใหม่ เป็นสำนักสหเทพากรรมฐาน และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นสหเทพากรรมฐานสมาธิภาวนา ตามลำดับ และเมื่อพ.ศ. 2535 จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักสหปฏิบัติ จนถึงทุกวันนี้ โดยมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 70 ถนนกรุงเทพนนท์ซอย 5 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี จากนั้นท่านอาจารย์ธวัช คุณบุภาคณิกกุล และคุณวนิดาอิสรางกูล ได้ปรารภกันว่า จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเมืองนักปราชญ์และเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์สำคัญของประเทศ และทางพระพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งมายาวนาน น่าทำให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2537 ท่านอาจารย์ธวัชก็ได้มาพบที่ดินที่ตรงกับเจตนารมณ์ จึงได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมของสหปฏิบัติขึ้น ณ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ โดยการดำเนินกิจการต่างๆของสหปฏิบัติ มีทั้งการเปิดสอนการปฏิบัติกรรมฐานสมาธิภาวนา และการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม มีการผลิตรายการธรรมะ ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มีการจัดพิมพ์หนังสือธรรมะออกเป็นธรรมทาน นอกจากนั้นยังมีการจัดค่ายอบรมศีลธรรม อารยาภิวัฒน์ด้วย โดยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี มีกำหนดการนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุตโต ณ สถานที่แห่งนี้ด้วย สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นพระนักวิชาการ นักคิดนักเขียนผลงานทางพระพุทธศาสนารุ่นใหม่ มีผลงานทางวิชาการ พระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก ผลงานของท่านเป็นที่รู้จัก เช่นพุทธธรรม ท่านได้รับการยกย่อง จากทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างมาก ด้วยผลงานของท่าน ทำให้ท่านได้รับรางวัลและดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากหลายสถาบันทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ ท่านเป็นคนไทยคนแรก ที่ได้รับรางวัลการศึกษาเพื่อสันติภาพจากยูเนสโก สำหรับในการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ หน่วยราชการในพระองค์ 904 ได้มีการบันทึกข้อความเรื่อง แจ้งกำหนดการประชุมและสำรวจพื้นที่เตรียมการรับเสด็จ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ผอ.กองพระราชพิธี โดยมีข้อความว่า ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ประยุตโต ณ สำนักสหปฏิบัติ เขื่อนห้วยกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นการส่วนพระองค์ ในวันพฤหัสบดีที่ 1 เมษายน 2564 นั้น ให้มีการจัดกำหนดการประชุม และเตรียมการสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมการรับเสด็จ และจัดทำแผนการปฏิบัติการ ในการถวายความปลอดภัย โดยลงชื่อท้ายบันทึกข้อความ พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีในครั้งนี้ จะเป็นอีกครั้งที่ประชาชนจะรู้สึกถึงความปลื้มปิติ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงไถ่ชีวิตโค กับทรงปล่อยนก พันธุ์สัตว์น้ำและเต่า เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา เป็นที่น่าสังเกตว่า ครั้งนี้เป็นการเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระเป็นครั้งแรก หลังจากวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หรือนี่จะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ที่บ่งบอกว่า เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกำลังจะได้เลื่อนยศในเร็ววันนี้ ซึ่งคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวของข่าววงใน ในหลวงจะเสด็จส่วนพระองค์ พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเรื่องราวในวังหลวง ได้ทางช่องวังหลวงนะคะ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ